ทำไมถึงต้องพูดถึงละครเรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงในเวลานี้ กระแสมันแรงจนไม่อาจมองข้ามได้จริงๆ ผลงานล่าสุดของคู่ขวัญ เจมส์ จิรายุ กับเบลล่า ราณี ได้สร้างความประทับใจให้ผู้ชมแบบไม่หยุดหย่อนแถมยังนำเสนอความสนุกในบรรยากาศย้อนยุคที่ดูแล้วชวนให้ติดตามต่อทุกตอนเลยทีเดียว สำหรับแฟนคลับด้อม จิรานี คงยิ้มแก้มแตกไปตามๆกันเมื่อทั้งสองกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในละครพีเรียดเรื่องนี้ โดยมีผู้กำกับมากฝีมือ คิง สมจริง คุมโปรดักชั่นอย่างใส่ใจยิ่งทำให้เนื้อเรื่องเข้มข้นและมีมิติขึ้นอีกหลายเท่าตัว ตั้งแต่เปิดตัวเพียงแค่ 2 ตอนแรกกระแสตอบรับจากผู้ชมก็ดีเกินคาดคะแนนเรตติ้งที่เริ่มต้นอยู่ที่ 3.1 ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สวยงามมาก และเมื่อคืนที่ผ่านมาเรื่องราวแล้วยิ่งสนุกจนหลายคนอมยิ้มตามแบบไม่รู้ตัวที่สำคัญ เบลล่า เริ่มปล่อยเสน่ห์และเคมีให้คนดูได้เห็นชัดเจนมากขึ้นในบทของเธอส่วน เจมส์จิ ก็สร้างสีสันให้น่าติดตามไม่แพ้กัน แต่ประเด็นที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือเรตติ้ง EP 3 ล่าสุดทะยานขึ้นไปแตะ 3.5 แบบงดงามแถมคว้าแชมป์ละครช่วงหลังข่าวไปครองอย่างสง่างาม แต่สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่ทันรู้ก็คือความนิยมที่พุ่งขึ้นเร็วขนาดนี้จะรักษาระดับไว้ได้นานแค่ไหน หรือว่าคู่จิรานีจะสามารถสร้างสถิติใหม่ต่อเนื่องจนน่าเซอร์ไพรส์ หลายคนอาจสงสัยว่าเรตติ้งแรงเพราะความดังของนักแสดงหรือเพราะเนื้อหาละครที่แปลกใหม่กันแน่ และนี่คือจุดที่หลายคนเห็นต่าง คุณคิดว่าความนิยมขนาดนี้จะอยู่ยาวหรือจะพลิกคว่ำในตอนต่อๆไป หรือจริงๆแล้วเสน่ห์ของละครเรื่องนี้อยู่ที่การเล่าเรื่องหรือเพราะทีมงานและนักแสดง คิดเห็นอย่างไรกล้าแสดงความคิดเห็นหรือมีข้อโต้แย้งมาร่วมพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลย